จินตนาการถึงโลกที่แผ่นดินกลายเป็นเพียงความทรงจำ ตำนานที่ถูกกระซิบเล่าขานท่ามกลางผู้รอดชีวิตในมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุด ยินดีต้อนรับสู่ Waterworld มหากาพย์ไซไฟหลังหายนะที่มนุษยชาติต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดบนโครงสร้างลอยน้ำและเรือเก่าที่ถูกนำมาดัดแปลง หลังจากที่ธารน้ำแข็งขั้วโลกละลายและกลืนกินโลกทั้งใบ เควิน คอนเนอร์ รับบทเป็นมาริเนอร์ ชายผู้สันโดษที่กลายพันธุ์จนสามารถหายใจใต้น้ำได้ เขาล่องเรือไปในโลกดิสโทเปียแห่งนี้ด้วยความไม่ไว้วางใจในมนุษย์ กระทั่งเขาได้พบกับเฮเลนและเอนาล่า หญิงสาวผู้มุ่งมั่นและเด็กหญิงตัวน้อยที่มีรอยสักลึกลับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นแผนที่ไปสู่ดรายแลนด์ ดินแดนสุดท้ายของมนุษยชาติ พวกเขาต้องหลบหนีจากสโมเกอร์ กลุ่มโจรทะเลสุดโหดที่นำโดยดีคอน วายร้ายผู้ชั่วร้าย รับบทโดยเดนนิส ฮอปเปอร์ ท่ามกลางการไล่ล่าที่เดิมพันด้วยชีวิตและการต่อสู้สุดมัน มาริเนอร์จำเป็นต้องกลายเป็นผู้พิทักษ์ของพวกเธอโดยไม่เต็มใจ เมื่อการไล่ล่าของดีคอนจบลงอย่างดุเดือด พวกเขาก็ค้นพบดรายแลนด์ ดินแดนแสนอุดมสมบูรณ์และไม่เคยถูกแตะต้องมาก่อน เฮเลนและเอโนล่าตัดสินใจอยู่ที่นั่น แต่มาริเนอร์เลือกมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุด บ้านที่แท้จริงของเขา